คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำเอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับเกม Age of Discovery ครับ เกมนี้เป็นเกมแนวซื้อตัวละครและปล่อยขุดเหรียญไปเรื่อยๆครับ ก็คือซื้อ nft จะได้รับผลตอบแทนรายวันไปเรื่อยๆนั่นเองครับ เหมือนพวก Cloud Mining อะไรประมาณนี้ครับ โดยเกมนี้นะครับรันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใน Whitepaper เกมนี้กันก่อนดีกว่าครับ สำหรับ nft เกมนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี ที ในการซื้อครับซึ่งมีทั้งหมด สี่ ระดับความหายากด้วยกันครับ คือระดับ N ระดับ R เอส อาร์ และก็ เอส เอส อาร์ ครับ โดยตอนนี้นะครับ ตัวเกมมีการลดราคาจากราคาปกติด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ใน Whitepaper นะครับ ยกตัวอย่างเช่นระดับ N จากราคาเดิมนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ที ลดเหลือเพียง สามสิบเก้า ยู เอส ดี ที ครับ ซึ่ง nft ของเกมนี้นะครับ จะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเฟ้อจนเกินไปครับหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการซื้อแบบคุ้มๆก็สามารถเลือกซื้อเป็นแบบคอมโบได้ครับ โดยมีทั้งหมด สาม คอมโบด้วยกันครับ คือ Miner Whitelist และก็ Guild ครับ ยกตัวอย่างคอมโบ Miner นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยู เอส ดี ที ครับ จะประกอบไปด้วย N สอง ตัว และก็ R หนึ่ง ตัวครับ ราคารวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยู เอส ดี ที จากเดิมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆซื้อแยกราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที ครับถัดมาครับจะเป็นตารางคำนวณรายได้ครับ ก็จะมีบอกแต่ละ tier นะครับว่าได้รายได้รายวันเท่าไหร่ครับ ยกตัวอย่างเป็นระดับ N นะครับ รายวันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดี ที ครับ ระยะเวลาของ nft จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ ซึ่งถ้าหากครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะได้รายได้รวมอยู่ที่ หกสิบสอง ยู เอส ดี ที ครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ nft คร่าวๆของเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น character นะครับในอนาคตนะครับ เกมนี้จะมีระบบ Adventure Mode ด้วยครับ ซึ่งจะมี สาม ระบบด้วยกันครับ คือ City System ครับ Map of Combat ครับ แล้วก็ Other Element นะครับ สำหรับ City System นะครับ จะเป็นเมืองสำหรับตัวละคร เอาไว้คุยกับ เอ็น พี ซี ต่างๆ นะครับ ไว้ลงดันเจียนหรือทำภารกิจภายในเกมครับ ส่วน Map of Combat นะครับ จะเป็นการนำตัวละครออกไปต่อสู้กับศัตรู เหมือนเหมือนการเล่นโหมด พี วี อี ครับ และสุดท้ายครับ Other Element ครับ เป็นแนวพวกดันเจียนครับถ้าหากต่อสู้แต่ละดันเจียนชนะก็จะได้รับผลตอบแทนไปในแต่ละด่านครับ สำหรับ tokenomics ของเกมนี้นะครับ จะใช้เหรียญ เอ โอ ดี ครับ ซึ่งตอนนี้เหรียญของเกมยังไม่ได้ list ลงกระดานนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดของเหรียญได้ใน Whitepaper ครับ สำหรับเหรียญเกมนี้นะครับจะถูกนำไปเผาโดยใช้งานภายในเกม สาม วิธีคือ การซื้อตั๋วตะลุยด่านและการอัปเกรดอุปกรณ์ การกดเร่งความเร็วในการขุดนะครับ และนำรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายไปซื้อเหรียญ เอ โอ ดี กลับมา burn ครับ สำหรับทีมงานเกมนี้นะครับ ใน Whitepaper เขาเขียนบอกเอาไว้ว่าก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้รับการรับรองจาก เอ ซี อาร์ เอ นะครับ ก็คล้ายๆกับ Audit นั่นแหละครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเขียนมาทำไมใน Whitepaper นะครับ สำหรับ Roadmap ของเกมนี้นะครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ซื้อตัวละครมาขุดกันได้แล้วครับ โดยโหมด พี วี อี นะครับ จะเปิดในช่วง quarter ที่ สี่ ปีนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ควรศึกษาเพิ่มเติมให้ดีก่อนครับ บริหารจัดการความเสี่ยงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมของเกมนี้กันดีกว่าครับ ก็หลังจากที่เข้ามาที่ Website นะครับ ก็ให้เพื่อนทำการล็อกอิน MetaMask ได้เลยนะครับ หลังจากล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็กดที่ เอ็น เอฟ ที Store ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาที่ เอ็น เอฟ ที Store ก็สามารถเลือกซื้อ nft ได้เลยครับ ซึ่งอันแรกนะครับ สามสิบเก้า ยู เก้าสิบเก้า ยู สี่ร้อยสิบเก้า ยู แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Combo Set นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้ครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะซื้อระดับ R นะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า ยู ครับ เพราะว่าเหรียญในบัญชีของผมไม่พอที่จะซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยู นะครับ ก็กดซื้อระดับ R ไปได้เลยครับ ก็กด Confirm Purchase ครับ เมื่อกด Confirm Purchase แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนซื้อ nft เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเลื่อนไปด้านบนครับ กดที่ขีดสามขีด เลือกที่ nft Pledge นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคลิกที่ tier ที่เพื่อนซื้อมานะครับ ผมซื้อที่ R tier ก็กดคำว่า Pledge ได้เลยครับ นี่ครับ มันก็ Operate Success นะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเพื่อเร่ง speed ได้นะครับ อ่าผมได้ทำการเร่ง speed เสร็จเรียบร้อยครับ อ่าทีนี้นะครับ ตัวละครของเราก็ทำการขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาครับวิธีการถอนนะครับ ให้เพื่อนกดที่ขีดสามขีดด้านบน หลังจากนั้นเลือกคำว่า wallet ครับ อ่าโดยวิธีการถอนนะครับ ให้เพื่อนกดที่คำว่า withdraw ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็กรอกจำนวนที่เพื่อนต้องการถอนได้เลยครับ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญ เอ โอ ดี ถึง สองแสน เหรียญเลยนะครับ สูงสุดแล้วก็มีฟรีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งคร่าวๆของวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อตัวละครมา stake ไว้ก่อนได้นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถถอนเหรียญ เอ โอ ดี ได้นะครับ ยังไงก็ต้องรอทางตัวเหรียญทำการ list ก่อนนะครับ หรือขุดจนถึงยอดที่มันขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ถึงจะถอนออกมาได้ครับ เอาละครับ คร่าวๆของเกม Age of Discovery ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม nft และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ